สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูปรียารัฐบุญลักษณ์นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักฐานชั้นต้นในการค้นคว้าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่นกันนะคะ ในวันจันทร์ที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นักเรียนคะ เรามารู้จักหลักฐานชั้นต้นในการค้นคว้าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ สถานที่สำคัญในท้องถิ่นนะคะ ที่เราจะศึกษาได้จากหลักฐานก็คือรูปถ่ายนะคะ ภาพถ่ายเก่าๆนะ พิพิธภัณฑ์นะคะ หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ หนังสือพิมพ์นะ วารสารต่างๆ รวมทั้งวัตถุโบราณที่ได้ค้นพบในยุคในท้องถิ่นของเรานะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนที่จะไปรู้จักกับประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ น้องๆทราบหรือยังคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญกับเราอย่างไรบ้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือร่องรอยของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาสืบค้นแสวงหาข้อเท็จจริงในวันนี้คุณครูได้พาเด็กๆทุกคนไปทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการซึ่งเด็กๆต่างก็ตื่นเต้นที่ได้พบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย นักเรียนคะของที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่นักเรียนได้เห็นนี้ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่ทำให้เราทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตได้หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีกี่ประเภทคะ การแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ถ้าแบ่งตามลำดับความสำคัญของหลักฐานแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่หลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง
หลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองแตกต่างกันอย่างไรครับ
หลัก หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์หรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึกหรือจากคำบอกเล่าของผู้พบเห็นหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เช่นเครื่องมือเครื่องใช้ของคนสมัยต่างๆ โครงกระดูกโบราณสถานโบราณวัตถุซึ่งเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นบันทึกจดหมายหนังสือพิมพ์รูปภาพศิลาจารึกภาพยนตร์เป็นต้น
ผมเคยเห็นแต่หนังสือพิมพ์และรูปถ่ายโบราณ แต่ไม่รู้จักจารึก มันคืออะไรครับครู
หนูก็รู้จักแต่พระพุทธรูปและพวกโบราณวัตถุ เช่น หม้อและไหค่ะ แต่ไม่เคยรู้จักพระราชพงศาวดารและจดหมายเหตุค่ะ มันเป็นยังไงล่ะคะครู
เอาละค่ะ เอาละค่ะครูจะอธิบายตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้นให้ฟังเริ่มจากจารึกกันก่อนนะคะจารึกเกิดจากการจารึกเป็นตัวอักษรลงบนแผ่นศิลาหรือแผ่นหิน ตัวอย่างของจารึกเช่นศิลาจารึกหลักที่หนึ่งจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งจารึกอักษรไทยสุโขทัยเอาไว้โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดของไทยค่ะซึ่งมีอายุถึงเจ็ดร้อยปีและเป็นหลักฐานชั้นต้นเพราะถูกบันทึกขึ้นในช่วงเวลาที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชปกครองกรุงสุโขทัย
แล้วพงศาวดารคืออะไรคะครู
พงศาวดารเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเอกสารที่บันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจพระมหากษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรเช่นพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนจดหมายเหตุนั้นเป็นบันทึกหรือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาหนึ่งๆในอดีตเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองวิถีชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเช่นจดหมายเหตุบางกอก Bangkok Recorder ของหมอบรัดเลย์เป็นต้น
ครูคะ ถ้าหนูถ่ายรูปเก็บเอาไว้ รูปถ่ายของหนูจะถือเป็นหลักฐานชั้นต้นได้ไหมคะ
เป็นสิคะ เพราะรูปถ่ายนั้นถูกบันทึกขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ยังไงล่ะจ๊ะปุ๊ก
ถ้าแบบนั้นรูปถ่ายรูปแรกที่หนูถ่าย เรียกว่า หลักฐานชั้นต้น ส่วนรูปถ่ายใบที่สองของหนูต้องเป็นหลักฐานชั้นรองแน่ๆเลยใช่ไหมคะครู
ไม่ใช่หรอกค่ะ รูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นใบที่เท่าไหร่ ก็ยังถือเป็นหลักฐานชั้นต้นเหมือนกันหมด เพราะรูปเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นใบไหนก็ถูกบันทึกหรือถ่ายในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ทั้งนั้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหลักฐานชั้นรองหมายถึงอะไรคะ
หลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ หรือเกิดจากผู้ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ แต่ได้รับรู้หรือทราบในภายหลังจึงได้สร้างหลักฐานนั้นขึ้น โดยใช้ข้อมูลที่ได้ศึกษาจากหลักฐานชั้นต้น ตัวอย่างหลักฐานชั้นรอง เช่น บทความทางวิชาการ หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ อนุสาวรีย์ หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ในสมัยต่างๆ ตำนานหรือเรื่องเล่าในท้องถิ่น
ครับ คำบอกเล่าก็น่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ใช่หรอครับครู แล้วทำไมคำบอกเล่าถึงไม่เป็นหลักฐานชั้นต้นล่ะครับ
เพราะคำบอกเล่านั้นไม่ได้เล่ามาจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ณเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตยังไงล่ะคะ จึงนับว่าเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังนั่นเอง โดยมักจะเป็นการเล่าสืบต่อกันมาโดยผู้ที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริง มาดูอีกตัวอย่างของหลักฐานชั้นรองค่ะ ตำนานคือเรื่องเล่าขานต่อๆกันมา แล้วเรียบเรียงเป็นลายลักษณ์อักษรภายหลัง เช่น ตำนานเขางู ซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อของชาวบ้าน ที่มีเรื่องราวเล่าขานกันมา กล่าวว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังอุทยานหินเขางู และประทับณถ้ำแห่งนี้เป็นต้น รู้จักกับประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ว คราวนี้เรามาเล่นเกมเป็นการทบทวนกันนะคะ โดยน้องๆ จับกลุ่มภาพประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้ถูกต้องค่ะ รู้จักกับรู้จักกับประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ว คราวนี้เรามาเล่นเกมเป็นการทบทวนกันนะคะ โดยน้องๆ จับกลุ่มภาพประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้ถูกต้องค่ะ ลองดูอีกทีนะคะ เก่งมากค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
มาทดสอบความเข้าใจเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันนะคะ ให้น้องๆ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นรอง ถูกต้องค่ะ ข้อใดเป็นความหมายของคำว่าตำนาน ถูกต้องค่ะ ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น ผิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ พงศาวดารเป็นหลักฐานที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องใด ผิดนะคะ
ลองดูอีกทีนะครับ ใช่แล้วครับ
สะพานข้ามแม่น้ำแควที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจัดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทใด
เยี่ยมไปเลยครับ
เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติม เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นรอง คำตอบคือ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องจากเป็นการนำเรื่องราวจากหลักฐานชั้นต้น มาวิเคราะห์ รวบรวมภายหลังจากเหตุการณ์จริง ไม่ได้เกิดจากการที่คนในสมัยพระนเรศวรมหาราช เป็นผู้บันทึกขึ้น ส่วนหนังสือพิมพ์สยาม จารึกวัดโพและพงศาวดารหลวงประเสริฐอักษรนิติ ล้วนแล้วแต่เป็นหลักฐานชั้นต้น เนื่องจากบันทึกขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์นั่นเองค่ะ ข้อใดเป็นความหมายของคำว่าตำนาน คำตอบคือ เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น คำตอบคือ เครื่องปั้นดินเผาที่ขุดค้นพบที่บ้านเชียงเนื่องจากวัตถุโบราณเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในอดีต ถือว่าเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นช่วงเดียวกับเหตุการณ์ จึงจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น ส่วนตำนาน ภาพยนตร์ และหนังสือประวัติศาสตร์นั้น ถูกสร้างขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ จึงล้วนแล้วแต่เป็นหลักฐานชั้นรองค่ะ พงศาวดารเป็นหลักฐานที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องใด คำตอบที่ถูกต้องคือ พงศาวดารเป็นหลักฐานที่เกี่ยวกับการบันทึกเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับชนชั้นปกครอง และพระราชกรณียกิจ ซึ่งไม่เกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญ ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับพงศาวดารค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จัดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทใด คำตอบคือ สะพานข้ามแม่น้ำแควจัดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทหลักฐานชั้นต้น เนื่องจากสะพานถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองค่ะ เมื่อน้องๆสามารถแยกแยะประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้แล้ว ในคาบต่อไปเราจะมาช่วยกันศึกษาหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองที่พบในท้องถิ่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อ่านักเรียนคะ หลังจากเราได้ชม วิดีโอในเรื่องของการศึกษาทางประวัติศาสตร์ ร่องรอยทางประวัติศาสตร์มาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูยังไม่ได้มีภาระงานหรือแบบฝึกหัดใดๆนะคะ ให้นักเรียนทำความเข้าใจและศึกษาจาก คลิปการสอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน วันนี้สวัสดีค่ะ